สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyRun นะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่หกนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาลองรองเท้าที่จะใช้วิ่งเทรลกันนะครับ
Okay.
อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี Salomon S-LAB ULTRA สอง X Khao Chalak นะครับ ใช่แล้วนะครับ เราก็กำลังเดินทางไป Khao Chalak นะครับ วันนี้อยู่กับผมปอนะครับ แล้วก็มีซีตองมาด้วยนะครับ วันนี้ รองเท้าที่จะมารีวิววันนี้นะครับ ก็จะเป็นยังอยู่ในกล่องอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมจะเอากล่องมาทำไมนะครับ ยังไม่ได้ลองใส่รองเท้าคู่นี้เลยนะครับ จะมาลองรองเท้าคู่นี้ เอ่อ กับความรู้สึกที่เอาไปวิ่งขึ้น Khao Chalak ดูนะครับ ก็จะได้ test รองเท้าไปเลย แล้วก็จะบอกความรู้สึกตอนลองครั้งแรกเลยว่า วันเนี้ยเราลองใส่วิ่งในสถานที่จริง ลอง ลองเทรลนิดๆที่ Khao Chalak อย่างเงี้ย ว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยนะครับ นี้ก็เป็นตัว Salomon นะครับ S-LAB ULTRA สอง นะครับ เก้าจุดห้า ยู เค นะครับ หรือ สิบ ยู เอส นะครับ ก็ สองแปดศูนย์ เซนเนาะ เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับ อันนี้ลองวิ่งในร้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แต่ว่าจะมาลอง test วันนี้วันแรกเลย ไปลอง กับสนามเทรลใกล้ๆกรุงเทพกันนะครับ ก็ออกมาที่ Khao Chalak นะ พอเปิดกล่องแล้วพอกลับมาถึงห้องแล้วมันเจอตัว defect เนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้ดูจุดเนี้ย งานมันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีแบบรอยข่วนๆขุยๆอยู่บริเวณตัว midsole ต่อกับตัวผ้านะครับ อันนี้ผมเจออยู่จุดหนึ่งอยู่ข้างหนึ่งครับ ก็แบบแต่ก็กาวมันก็ยังไม่ลอกเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วอะครับ ผม ไม่ค่อยได้ดูรีวิวตัวนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไปหาใน YouTube มันก็ไม่มีรีวิว ไม่มีคนไทยทำเลย ฟังภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> นะครับ ก็ ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยนะครับ มองแบบ กำลังหารองเท้าที่มันตอบโจทย์ที่ว่าความคล่องตัวในการวิ่ง แล้วก็ ส้นไม่ได้เทอะทะมากนะครับ ก็อยากได้ support กึ่งๆ support อยู่ด้วยก็เลย เห็นตัวนี้แล้วพอไปลองที่ shop แล้วมันก็ รู้สึกว่าเข้าเท้าดีนะครับ ถ้าไม่เข้าเท้าจะเป็นอะไรครับ <laughs> ไม่เข้าเท้าก็จะเป็นถุงมือไง
เออ
อืม <laughs> ช็อตเลยสัตว์
เดี๋ยวเท้าของกู
แม่งมายิงมันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าไม่เหมือนตอนนั้นเลยสัตว์ มันหันกล้องไปเฉยเลย อ่ามาต่อต่อ อันนี้นะครับก็ ใช้ feeling ตอนลองล้วนๆเลยนะครับ พอลองแล้วแบบรู้สึกว่าชอบคู่นี้ ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่า จะเอา Hoka Torrent สองดีไหมนะครับ เพราะว่าก่อนหน้าที่ผมเคยใส่ตัว Torrent หนึ่งไปนะครับ ก็ประมาณ หกสิบ เค พาจบอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนั้นมันจะมีอาการถลายนิดนึงเวลาผมผมเผื่อไซส์ไปเยอะด้วยแหละ คู่นี้ก็เลยเผื่อไซส์แค่ประมาณครึ่งไซส์นะครับ หน้าเท้าก็ดูว่ามันกว้างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไง พอไปถึง Khao Chalak แล้วเดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูแล้วก็ลองใส่วิ่ง first feeling เลยนะครับ ว่าเราเจอ สถานการณ์จริงเจอพื้นสนามแบบนี้เจอพื้นถนน เพราะว่า Khao Chalak มันจะมีแบบเป็นถนนลาดยางขึ้นไปด้วย แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งขาลงเราก็จะเป็นแบบ ใช่ป่าวว่าเราขึ้นถนนก่อนเนาะ
อืมทางดินทางเทล
เออ เอออีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเจอทาง trail ทางดินที่แบบมีหินด้วยมีดินด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะบอก feeling ตอนนั้นไปเลย เดี๋ยวไปถึง Khao Chalak แล้วมาเจอกันอีกทีครับ โอเคเรามาถึง Khao Chalak กันแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงประมาณตอน สิบโมง ดูแดดร้อนมากเหมือนกันนะครับ เวลามา Khao Chalak ผมแนะนำให้มาจอดตรงลานจอดรถอยู่ด้านล่างนะครับ ลานจอดจะอยู่ตรงใกล้ๆอ่างเก็บน้ำนะครับ เราจะได้ไม่ไปรบกวนโกดังข้างหน้านะครับ ที่มันเป็นมีรถบรรทุกเข้าออก แล้วก็จะได้ไม่รบกวนชาวบ้านที่ว่าเวลาจอดข้างทางสัญจรสัญจรเข้ามาเข้าออกลำบากนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลองใส่คู่นี้แล้วก็ไปวิ่งบน Khao Chalak กันเลยนะครับ ตัว เชือกผูกนะครับ มันก็จะเป็นแบบผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่า เราไม่ต้องมัดนะครับ แล้วก็เวลาเสร็จเราก็ดึงคลิปตรงนี้ แล้วก็จะมีตัว ให้เก็บเข้าข้างในได้ด้วยนะครับ สายมันก็จะ ไม่เกะกะ ไม่ไปเกี่ยวอะไรนะครับ ก็ใส่ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ ปกติ หน้าเท้าผมก็จะกว้างนิดหน่อยแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ใส่ได้รู้สึกสบายอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปลองคู่นี้บน Khao Chalak กันเลยครับ
No.
ไปดิ
No, no, I don't cut my hair. Three fifty-nine, okay.
ความรู้สึกแรกตอนใส่เดินมานะครับ ก็ รู้สึกว่ามีความ support อยู่เหมือนกันครับ ใส่สบายอยู่ครับนุ่ม เดี๋ยวก็มากำลังจะ ขึ้นเขาทางถนนละ เดี๋ยวเราลองวิ่งกันดู แล้วก็ไปดู feeling กัน เมื่อกี้ก็ขึ้นทาง road มานะครับ uphill ขึ้นมาก็ รู้สึกว่า รองเท้า เบาดีนะครับ แล้วก็ไม่เทอะทะในการ เดินทางถนนขึ้นมา เวลา น่าจะเหมาะกับเวลาใครที่ไปเจอ trail ที่มีทางคอนกรีตทาง ลูกรังดินแน่นๆ ก็น่าจะไม่เทอะทะทำความเร็วได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะ ลงทาง trail กันแล้วครับ ลอง feeling downhill กันดูนะครับ โอเค ไปเลย
แต่เขาจะรังเกียจ
ความรู้สึกแรกที่จับได้หลังจาก ลงมาทาง trail นะครับ รู้เลย สะเทือนแน่นอนครับ เพราะว่า พื้นมันอาจจะ บางนิดนึงนะครับ outsole มันก็จะไม่ได้ support มากขนาดนั้น ทาง trail รู้สึกได้เลยทาง road ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้วิ่งด้วยนะครับ แค่ jog ๆขึ้นมานะครับ แล้วก็เดินซะส่วนใหญ่ตอน uphill แต่พอ downhill ลง ทาง trail แล้วนะครับ รู้เลย ตึกๆสะเทือนอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ มันค่อนข้างจะคล่องตัว มันก็เลยจะลดความ support ไปนิดนึง แต่ว่า ก็ยังโอเคครับ ก็ยังยังมีความนิ่มกว่า แน่นอนแหละ นิ่มกว่ารองเท้าถนนอยู่ละ โอเค เฮ้ยเหนื่อย หลังจาก downhill ทาง trail แล้วก็ uphill ทาง trail มาแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ยืนยันคำเดิมเบาแน่นอนครับ ไม่ค่อยลื่นไม่ค่อยพลิกนะครับ เจอกรวดก็ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับคู่นี้ S-LAB ULTRA สอง Salomon แต่วันนี้พังไปนิดนึงผมเอาถุงเท้าแบบบางมานะครับ อินจินจิห้านิ้วแบบบางมันก็เลยรู้สึกว่าตรงนิ้วโป้งนิดหน่อย เหมือนจะเสียดสีมีตุ่มน้ำพอง แต่ยังไหวอยู่ เดี๋ยว ไปจับ feeling กันเรื่อยๆ ลองไป test กันเรื่อยๆ S Lab Ultra สอง ใส่เดินก็ได้นะครับ ถ้าเหนื่อยก็ใส่เดินไปเลย ไม่ต้องห่วงกับการใส่เดิน ใส่สบายแน่นอน test มา สิบ โล การใส่ครั้งแรกของตัวนี้เลย ใส่วันนี้วันแรกนะครับ สิบ โลยังไม่เจอปัญหารองเท้าบีบหน้าเท้าหรือว่ารองเท้ากัดนะครับ ตุ่มน้ำพองที่เหมือนจะมาตอนแรกก็ไม่มาแล้ว ประคองประคองไม่วิ่งให้มันสีมาก ก็โอเคอยู่ครับ ใช้ได้เลย ถ้าใครที่มองหารองเท้าอยู่ อยากได้ตัวที่ไม่ค่อยเทอะทะ เวลาไป race ที่มันมีถนนด้วย มีทาง trail ด้วยผสมกันเนี้ย ตัวนี้ก็น่าจะตอบ น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคน ไม่รู้ว่าวันนี้จะ test ได้กี่กิโล ตอนนี้สิบละ เดินยาวๆไป ข้อดีที่เจอเวลาใส่วิ่งทาง trail หรือในป่านะครับ ที่มันมีพวกกิ่งไม้เยอะๆ ก็ข้อดีของมันคือมันไม่เทอะทะ แล้วมันก็ไม่ไปเกี่ยวกับพวกกิ่งไม้หรือหินที่มันโผล่หรือว่าเศษตอไม้ที่มันโผล่ขึ้นมามันก็ด้วยความเพรียวบางของมัน มันไม่เทอะทะพื้นมันไม่หนามากก็ไม่ค่อยสะดุดอะไรเท่าไหร่ ถือว่าชอบในจุดนี้นะครับ จุดที่ว่ามันไม่ค่อยไปเกี่ยวกับอะไร อย่างเจอตอไม้หรือว่าหินที่มันโผล่มาแบบถ้าบางตัวที่มันพื้นหนามันก็อาจจะแบบเราก้าวไม่พ้นสะดุดได้ แต่ว่าอันนี้ดีหน่อยมันคล่องตัวครับ แต่การคล่องตัวก็แลกมากับไม่ค่อยมี support อย่างที่บอกไปนะครับ ข้อเสียที่เจอนะครับ เวลาเจอหินแหลมๆแล้วเราไปเหยียบตรงหินเนี่ย มันจะรู้สึกว่าหินมันถึงฝ่าเท้าเราเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียที่เจอนะครับในการ test วันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอข้อเสียแล้วอีกเดี๋ยวมาบอกตอน test ไปเรื่อยๆ จากที่ downhill ทาง trail ลงมานะครับ ก็ส่วนรอบเนี้ยเจอปัญหา แล้ว รอบเมื่อกี้ไม่เจอที่ว่าเรื่องก้อนกรวดถ้ามัน เจอก้อนกรวดแล้วมันไถลไหม รอบนี้ก็เจออยู่ สาเหตุบางทีมันอาจจะเกิดจากการวางเท้าของเราด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เข้าสู่กิโลที่สิบสี่แล้วบางทีอาจจะเกิดจากความล้า ของการวางเท้าเองนะครับ เริ่มหมดแรง เวลาวางเท้าในกรวดก็มีไถลบ้างนะครับ แต่ถ้า ช่วงที่เราวางเท้าปกติระมัดระวังในการลงเท้าก็เจอกรวดก็ระวังระวังหน่อยก็น่าจะโอเค ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะ test กันกี่กิโล ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวมาบอกอีก สวัสดีครับพี่ ดู feeling ตอนเดิน uphill ทาง trail กันครับ ยาวๆไป เข้าสู่กิโลที่ สิบห้าแล้ว วิ่งมาสามชั่วโมง ยี่สิบสี่นาที Khao Chalak ช่วงนี้ก็เขียวดีนะครับ สองข้างทาง ไม้เขียวเลยทีเดียว เข้ากิโลที่สิบห้า feeling วันแรก รองเท้า Salomon S-LAB ULTRA สอง แจ่มๆผมว่าน่าจะคู่นี้แหละ ไปลุย โป่งแยง เจ็ดสิบ ประมาณเดือนพฤศจิกา สิ้นปีนี้ เฮีย ชันสัตว์ โอ้ โอ้โห ป่าไผ่ Khao Chalak ครับ บรรยากาศดี แต่ไม่ดีตรงหมดแรงแล้วเนี่ย สิบหกโลแล้ว เดี๋ยวดูสภาพ รองเท้า
มันเป็นไหนอะทำไมมันตัวเดียวอะ เอาไว้ เอาไว้ เริ่มโตเนาะเริ่มหนาเป็นหนาสาว
เดี๋ยวไปต่อกัน และนี่คงเป็น downhill ทาง trail รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ลงไปถึงวัดอีกรอบแล้วผมขึ้น ทาง trail แล้วก็จะลงทางรถกลับละ หมดแรงแล้ว feeling ตอน ลง trail นะครับ ก็ มันจะมี จุดที่เชือกมัน อาจจะ หลวมขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าผมยังปรับไม่ค่อยคล่องกับการรัดเชือกแบบนี้หรือเปล่านะครับ ตรงเอ็นร้อยหวาย ผ้าด้านในทำมา ดีเลยทีเดียวครับ ยังไม่เจอปัญหา ตุ่มน้ำพองตรงบริเวณเอ็นร้อยหวาย
เหมือนมันจะ
สอบผ่านเลยครับรองเท้าคู่นี้นะ ไม่ ไม่มีการเสียดสีระหว่างการวิ่งให้มันแสบ แล้วก็วิ่งไปต่อไม่ไหว โอเค เช่นเคย เดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวมาบอกอีก ก็ปัญหาที่เจอนะครับ ไอ้ช่วงตรงนี้ ข้างเท้านะครับ โคนโคนนิ้วก้อยแต่ไม่ใช่ตรงปลายนะครับ ตรงนี้มันจะเจอแบบบีบนิดหน่อยกระดูกตรงนี้มันจะชนนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ ไม่รู้จะแก้ยังไงครับ เพราะว่ามันก็มีการถลายนิดหน่อยมันข้อมันไม่ได้ล็อก แล้วก็ รูเชือกมันมีแค่รูตรงนี้ เอ่อมีแค่รูอันนี้อันเดียว ไม่มีรูอีกรูให้ให้ล็อกข้อ มันก็เลยแบบมันจะเคลื่อนนิดหน่อย แบบเวลา downhill แล้วถลายอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นข้อเสียที่เจอ ยี่สิบเอ็ด โลแล้วครับ เป็น โลสุดเหลือประมาณ ห้าร้อย เมตรสุดท้ายแล้วครับ ผมจะกลับละ วันนี้ก็ที่ไปรีวิวรองเท้า Salomon มานะครับ ก็ถูกใจใช้ได้เลยทีเดียว เอ่อมีทั้งข้อดีข้อเสียที่เจอนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไป สรุปรองเท้าคู่นี้ให้ฟังอีกทีครับ โอเค
สำหรับ Salomon S Lab Ultra สอง คู่นี้นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าเทรลที่ทำมาสำหรับการวิ่ง Ultra เลยนะครับ น้ำหนักของมันก็อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า กรัมนะครับ ของคู่นี้ไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ แน่นอนครับรองเท้าที่มีน้ำหนักเบาอ่ะ เวลาเราวิ่ง Ultra สามารถ save แรงเราไว้ได้เยอะนะครับ พื้นส่วน midsole นะครับ ก็จะเป็นโฟม polyurethane นะครับ ที่ก็เอาละ support ดีกว่ารองเท้าวิ่งถนนแน่นอน แต่ว่าสำหรับรองเท้า trail เทียบกับรุ่นอื่นๆ ผมว่ามันก็ยังจะ support น้อยไปนิดนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความคล่องตัวความเบาแน่นอน ตัวนี้คล่องตัวแน่นอนครับสำหรับที่ผมลองใช้มานะครับ พื้น outsole นะจะเป็น Contagrip นะครับ ซึ่งก็ยึดเกาะได้ดีครับยังไม่เจออาการแบบลื่นวืดหรือว่าลื่นล้มนะครับ เท่าที่ผมใช้มาก็โอเคครับตัวนี้ ส่วน upper นะครับ upper ก็จะเป็นผ้าที่โปร่งนะครับ แล้วก็ ยืดหยุ่นดีใส่สบายหน้ากว้างใส่ได้ครับ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องการปกป้องนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวแผ่นพลาสติกที่เรียกว่า skin guard นะครับ โครงสร้าง skin guard จะครับที่จะปกป้องการกระแทกจากหินจากเศษไม้ด้านนอก ไม่ให้เจ็บเท้าเราด้านในนะครับ โดยรวมแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้โครงสร้างของมันน้ำหนักเบา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ ข้อที่ผมไม่ชอบของรองเท้าคู่นี้นะครับ เวลาวิ่งไปมันจะมีช่องแบบช่องระหว่างตัวข้อเท้าอะแล้วหินมันจะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ แต่ก็แก้ได้โดยการใส่ตัว gaiter นะครับที่หุ้มข้อเวลาเราวิ่งไม่ให้หินมันเข้าเท้าไปนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวผูกเชือกของเขาที่เรียกว่า Quick Lace นะครับผมรูสุดท้ายของรองเท้ามันไม่มีมาครับ เพราะว่าปกติผมจะล็อกรูสุดท้าย แล้วก็มัดเชือกแบบเป็นห่วงให้มันล็อกข้ออีกทีหนึ่งเพื่อกันมันไหลไอ้ตัวนี้ผมเจอปัญหาเวลา downhill ลงมาครับมันจะทำให้แบบรองเท้ามันไถลแล้วนิ้วเท้ามันไปชนกับหน้ารองเท้าครับทำให้เล็บม่วงอยู่เหมือนกันที่ที่ไปวิ่งตัวโป่งแยง เจ็ดสิบ โลมาครับแต่ว่าโดยรวมแล้วรองเท้าคู่นี้วิ่ง ultra ได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงว่า support น้อยแล้วเราจะไหวไหมนะครับยิ่ง support น้อยมันจะดีตรงที่ว่าน้ำหนักมันเบานะถ้าใครที่หารองเท้าคล่องตัวในการวิ่ง trail อยู่นะครับไม่ส้นสูงมากไม่เทอะทะมากแล้วก็ผมว่าตัวเนี้ยพาจบได้แน่นอนเพราะว่าการันตีเลยผมเอาไปวิ่งโป่งแยง เจ็ดสิบ โลเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ มาจบชัวร์แน่นอนนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผมได้ถ่าย
ให้ดูรอบๆนะครับ
vlog งานวิ่งโป่งแยง เจ็ดสิบ โลเอาไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามในอีพี
ต่างกัน
ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับเจอกัน
ต้องลงใช่ไหมพี่
อี พี ถัดไปนะครับขอบคุณมากครับ